มุกดาหารล้นหลามไปเลยครับผมเมื่อคืนนี้ส่วนคืนนี้ครับผม อาจจะล้นสนามก็ได้ครับพี่น้องเซกาบึงกาฬขึ้นนี่หามพาเด้อพี่น้องเด้อออกมาพบพ่อครับลูกหลานหมอลำเสียงหงโนพงศกรเฮาครับงานฟรีครับบ่เก็บบัตรจักบาทพี่น้องพกแต่เงินมาซื้อลูกชิ้นมาซื้อปลาหมึกมาซื้อตับมะฮุ่งนางเกียนแสบๆเบิ่งล่ำไปนำพี่น้องส้มการแสดงส่วนร่างการของลูกหลานหมอลำเสียงหงโนพงศกรครับ สะออนผาปาครับดังมากแม่นครับผมเมื่อคืนนี่อายตัวจริงสวยน่ารักขอบพระคุณนะครับผมวันนี้มีไลฟ์สดไหมวันนี้ไม่มีไลฟ์สดนะครับผมไลฟ์สดมีพรุ่งนี้นะครับผมไลฟ์สดกลุ่มปิดมีพรุ่งนี้เด้อเดี๋ยวบาเบิร์ดพาพี่น้องย่างเลาะเบื้องหลังหันครับพี่น้องครับผมว่าตอนนี้ครับสถานการณ์หลังไว้ที่นอกเป็นยังไงครับพี่น้องครับตอนนี้ข้างบนอาจจะมืดๆหน่อยนะครับผมพอดีว่าทีมระบบไฟต่างๆนะครับผมกำลังทดสอบระบบนะครับผมโอ้หลังหันฟ้าแจ้งแล้วพี่น้อง หลังหันมีไฟแล้วครับผมเดี๋ยวบาเบิร์ดพาพี่น้องย่างเลาะเบื้องหลังหันก็แล้วกันครับผมว่าตอนนี้เป็นยังไงนะพี่น้องเนาะ นี่บรรยากาศหลังหันครับพี่น้อง แจ้งแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวบาเบิร์ดพาพี่น้องย่างเลาะเบื้องก่อนครับผม งานอะไรน้องเบิร์ดน่าจะเป็นงานบุญนะครับแม่ น่าจะเป็นงานบุญนะครับผม เดี๋ยวบาวเบิร์ดพาพี่น้องย่างเลาะเบิ้งครับผมศิลปินเพลงนางเอกเฮาตอนนี้ครับผม นี่พี่น้องเต้นศิลปินเฮากำลังเดินทางเจอกันนะครับผมสะออนต้นผาป่าอายเมียนครับผมเมื่อคืนนี่ต้นผาป่าต้นหนึ่งเลยพี่น้อง เบิ้งอีหลาหน่อยนะเด้อจ้าอีหลาหน่อยน่าจะพักผ่อนอยู่ครับพี่น้องตอนนี้ครับผม อันนี้เป็นบริเวณเต็นท์พระครับผม เป็นบริเวณเต็นท์พระนะครับผมเป็นบริเวณเต็นท์พระแล้วก็แม่แตงนะครับผมแม่แตงก็นั่งอยู่เต็นท์พระพี่น้องอันนี้เป็นชุดของบอสนะครับผม บุญกฐินจ้าอ๋อบุญกฐินครับพี่น้อง พาไปดูอาอายหน่อยค่ะอีหลาหน่อยกำลังน่าจะกำลังพักผ่อนอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามาถึงแล้วนะครับผมมือขึ้น แต่สอนให้พี่น้องครับผมบุญกฐินครับผม โคศกผู้ดีถ่ายทอดสด ให้ดูด้วยชอบขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณกำลังใจจากพี่น้องสู้หมองสู้บอลครับผมขอบพระคุณคำติชมดีๆนะครับผมกำลังใจดีๆพี่น้อง ตอนนี้ระบบไฟนะครับผมรออีกจักหน่อยครับผม ระบบไฟกำลังย้ายสายอยู่นะครับผม บ่าวเบิร์ดน้องบ่าวน่ารักค่ะขอบพระคุณนะครับผมบุญกฐินนะครับผมเซกานะครับผมอยู่เซกาอยู่บ้านใดอยู่บ้านโป่งไห้ครับผมอยู่บ้านโป่งไห้นะครับตำบลโป่งไห้เลยเด้อ แก๊งอนุบาลกำลังไปหาพ่อแม่บึงกาฬนะรอแป๊บอ๋อแก๊งอนุบาลกำลังมากครับพี่น้องน้ำตาสิไหลกับเสียงมีหัวขอบพระคุณนะครับผมพี่เบิร์ดเลาะไปดูสีสาวหน่อยครับอีสีสาว สีสาววันไปอาบน้ำบอกครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องสุบอนสุบอนครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ครับแฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงมีหงนพศกรเด้อครับเด้อคืนนี้นะครับผมหมอลำเสียงมีหงนพศกรครับทำการแสดงอยู่ที่บุญกฐินบ้านโป่งไฮนะครับตำบลโป่งไฮพี่น้องอำเภอเสียกาบึงกาฬคืนนี้นะครับผมพอๆกับลูกหลานหมอลำเสียงหงนพศกรแท้แน่นอนนะพี่น้องเด้อสะออนทะเลสาบพี่น้องครับผมตอนนี้ทะเลสาบอีพอไอเมียเฮานะครับผมเต็มนาหานอาญะเหรอพี่น้องครับผมอีพอไอเมียเฮานะครับผมบักหลายอีหลานะครับผมออกมานั่งทา เบิ่งผลงานการแสดงนะครับผมถามมาให้กำลังใจนะครับผมทีมงานลูกหลานหมอลำเสียงเมืองหลวงพงศกรเต็มเดินแล้วพี่น้องครับผมตอนนี้อาจจะมืดแน่เด้อพี่น้องเด้อ รออีกสักครู่นะครับผมเดี๋ยวไฟกระติดแล้วพี่น้องตอนนี้กำลังย้ายสายไฟนะครับผมตอนนี้กำลังย้ายสายไฟกับพี่น้องครับผมเดี๋ยวบาเบอร์จะอยู่กับพี่น้องอีกประมาณ10 นาทีเด้อพี่น้องครับผม สวัสดีพี่บุ๋มนะครับผมบึงคงลงจ้า สวัสดีครับผม พี่น้องหลายคนนะครับผมสอบถามว่ามีกลุ่มปิดอีกมือใดเนาะกลุ่มปิดมีพรุ่งนี้นะครับผมกลุ่มปิดมีอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับผมฝากพี่น้องครับซื้อว่าจองตัวครับผมติดตามรายละเอียดทางเพจได้ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคืนนี้พี่น้องถามว่า มื้อแรกนี่ว่ามีไลฟ์สดกลุ่มปิดเหงาแท้ๆเนาะซีผู้ใดไลฟ์สดเบิ่งบ่เนาะต้องติดตามนะครับผมพอดีว่าแอดมินวาวานนะครับผมเพิ่นเฮ็ดงานอยู่หานมีพี่น้องอาจจะมีบางช่วงบางตอนนะครับผมที่เพิ่นจะไลฟ์สดให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับผมบางช่วงบางตอนนะครับผมอยู่บริเวณห้านมิกนะครับผมอาจจะเป็นช่วงใดช่วงหนึ่งด้วยพี่น้องเด้อฝากติดตามกันแล้วกันนะครับผมพูดนะพี่น้องเต็มหน้าห้านอาญะครับผมสวัสดีครับผมหักทุกคนทุกทีมงานเด้อเสียงมิวขอบพระคุณนะครับผมหนูอยากไปแต่มันไกลเกินค่ะโอ้ยเอ็นดูเถอะเนาะอีหล่าเอ้ยอยากเห็นทะเลดาวด้วยเนาะโอ้ต้องมาแล้วปะ เดี๋ยวพาไปดูรถน้องอายหน่อยค่ะลำซิ่งอีหลาน่ารักมากเลยเสียงใสมากเพลงสุดท้ายยิ่งเพราะหัวใจที่ใสบดีเพราะมากครับผมบอกเลย ศาสตร์หลายครั้งลูกแม่นครับผมศาสตร์เต็มอาญาเลยพี่น้อง มาเด้อครับผมแค่ปากซอยเดี๋ยวเจอกันออกมาเจอกันนะครับผมอีกใจเดียวถึงที่เวทีแล้วสั่น เจอกันนะครับผมรอเข้ากลุ่มปิดนะครับพรุ่งนี้นะครับผมพี่น้องผู้ใดที่รอซื้อบัตรจองตั๋วด้วยพี่น้องเด้อพรุ่งนี้นะครับผมกลุ่มปิดนะครับอยู่กรุงเทพค่ะรอกลุ่มปิดอย่างเดียวโอ้พี่น้องทางกทมครับผมอยากมาเห็นหน้าหาดพี่น้องเดือนหน้านะครับผมติดตามคิวงานออนโตกทมนะครับผมในเดือนหน้านะครับผมขอบพระคุณคิวงานดีๆนะครับผมจากพระประแดงโปรโมชั่นนะครับผมน่ารักมากขอบพระคุณนะครับผมแม่ซื้อกลุ่มปิดทุกรายจ้าขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณอีบอยแม่ครับขอบพระคุณพี่ขอบคุณน้องสุหมงสุบอลครับที่ให้การสนับสนุนลูกหลานหมอลำเสียงหมูทุกพงศกรโดยดีซื้อมาเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกๆแรง support นะครับผมบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับตามมวลนะลูกแม่นครับแม่มือแรงนี่บอกเลยว่ามวลแห้งครับผมมวลแท้แน่นอนครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดครับพี่น้องเซกาบึงกาฬครับผมชอบทุกคนค่ะน่ารักทุกคนเลยแต่ยกให้อายเป็นที่หนึ่งค่ะที่สุดครับผมอีหลาหน่อยอยากไปหนาไว้ที่จังตะยุไก่สุราษฎร์ธานีรอกลุ่มปิดอย่างเดียวเจอกันในกลุ่มปิดครับผมทักทายพี่น้องทางสุราษฎร์ธานีกลากันครับผมตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงด้วยครับพี่น้องดูแลสุขภาพเนื้อครับผมครับ แม่ก็รออยู่กทมเด้อเจอกันเดือนหน้านะครับผมกทมนะครับค่ะโอเคโอเคครับผมขอบพระคุณดาวนะครับผมขอบพระคุณดาวด้วยนะครับพี่น้อง นี่แหละครับผมเทิงหานอกกับมืดแน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวรอสักครู่ไฟติดนะครับโอ้พี่น้อง มาเบิร์ดสิหัวเสียบ เก็บเป็นหัวเสียบครับผมเดี๋ยวเปิดแฟลชจากไหนนอเนาะ มาพระประแดงวันไหนครับติดตามคิวงานเดือนหน้านะครับผม พุ่นพี่น้องครับผมสาดเต็มเดินแล้วพี่น้อง เต็มเดินอายะครับผมนี่บ่เขาเจ้าเอิ้นว่าทะเลสาบพี่น้องเบิ่งครับผมพุ่นนะ ที่ว่างๆไม่ใช่ว่าไม่มีคนนะครับพี่น้องแต่เป็นสาดหมดเลยนะครับผมพี่น้องเขาออกมาปูสาดปูเสื้อจองที่จองทางพี่น้องมาจองตั้งแต่รถ เวทีบ้านออกไปพุ่นพี่น้องจนเท่านี้ครับผม มีพี่คนหนึ่งว่า อันขอบข้อข่อยออกมาแต่4 โมงแลง <laughs> แต่สะอ่อนความมาข้อแพงไงพี่น้อง มาโคราชวันไหนครับบ่าวเบิร์ดแก๊งอนุบาลเสียงหกมีน้อยมาถึงยังคะอีกสักครู่ครับผมอาอยู่ไหนคะกำลังเดินทางมานะครับ เข้ารอกลุ่มปิดทุกครั้งค่ะขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเลยเด้อจากพี่น้องแฟนเพลงสมองสุบอลครับผม บรรยากาศอาหารละคนไร้หายพี่น้อง พระเอกทอฟฟี่วันนี้ขึ้นเปล่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมบักลาบ่แน่ใจว่าพระเอกทอฟฟี่มาหอดไปครับพี่น้อง ส่งกำลังใจให้พระเอกทอฟฟี่ด้วยนะครับผมฝากพี่น้องแฟนเพลงครับผมส่งกำลังเล่นเชียร์แรงใจให้พระเอกทอฟฟี่นะครับผมอยู่ที่รายการหมอลำไอดอลด้วยนะครับ ไม่เคยดูหมอลำเลยแต่แรกเสียงไม่หกจริงๆขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณทุกข้อมาความเพลงจากพี่จากน้องสุมงสุวรรณเด้อครับผม ฮักน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับผม ลูกหลานนะครับผมบ่มีสิ่งไหนที่จะตอบแทนพี่น้องได้นะครับผมนอกจากผลงานการแสดงบนเวทีครับพี่น้องครับนอกจากความสุขครับผมมอบให้พี่น้องครับผม ฝากเป็นรอยยิ้มนะครับผมเสียงหัวเราะนะครับผมให้พี่น้องกันละกันครับผมคืนนี้พี่น้องตำบลโป่งให้ครับผมมหาพาเด็ดขาดครับผมเซกาบ้านเองนะครับผมบึงการบ้านเฮ้าพี่น้องครับผมออกมาเจอกันนะพี่น้องเด้อ นี่ครับผม
ฝนตกครับทุกคนไอ้ดับครับทุกคน
ไฟดับไฟกำลังย้ายไฟอยากไปแต่บ่มีรถโอ้ยอินดูสิครับผมฝากดูแลอาอายน้องเบิร์ดครับผมไม่เคยพลาดกลุ่มปิดเลยจ้าขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณนะครับผมอันนี้พระเอกเอกตาตัวนี้พี่น้อง สวัสดีครับผมพระเอกเอกตามาหอดแล้วครับผมมื้อนี้เขาเรียนอยู่ไสครับ
เห็นดูศรีลังกาโรงเรียนเซกา
<laughs> เป็นยังศรีลังกาบ่เนี่ย
กาที่กัน
จ้ะ นี่ครับ พระเอกเขตกับมาหอดแล้วพี่น้อง งานฟรีครับผมงานฟรีครับผม มาพอกันเด้อพี่น้องเด้อพระเอกเฮามาหอดแล้วครับผมนี่ ติดตามกลุ่มปิด ทุกวันเลยทุกไลฟ์ครับขอบพระคุณนะครับผม พูดนะพี่น้อง ครอบครัวเฮานะครับผมอยู่กันเป็นจุ่มพี่น้องกินข้าวกินปลาครับผม นี่แหละพี่น้อง กินข้าวกินยังครับพี่น้อง น่ากินข้าวกินยังอยู่พี่น้องครับผม
หาซองบางคนเด้อ
นั่งกินข้าวครับ อันนี้เป็นเต็นท์ศิลปินนะครับผมเป็นศิลปินพี่น้องอยู่กับเป็นจุ่มดีดีพี่น้องเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยนะครับผมเนี่ย
ใครไม่จ่ายค่าไฟนี่
วันไหนมีกลุ่มปิดครับพรุ่งนี้ครับกลุ่มปิดนะครับผมอยากเข้ากลุ่มปิดแต่เป็นเด็กค่ะเข้าได้นะครับผมดีใจครับเอกทอฟฟี่ที่เข้ารอบต่อไป สอนกำลังใจครับผมขอบพระคุณพี่น้องครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมอุ้ยสติเกิดงามๆพี่น้อง หมอลำเสียไปหกนะครับผม นกพงศกรวสัน นี่ครับผม ตอนนี้ไฟท่านมาอยู่ครับผม ไฟยังไม่มานะครับ ล็อก แสดงอยู่ใส่น้องอยู่ที่บ้านโป่งไฮครับผมบ้านโป่งไฮครับผมตำบลโป่งไฮอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับผมสวัสดีทุกคนสวัสดีด้วยนะครับผม พระเอกเอ็กต้าพัฒนาดีขึ้นหลายชื่นชอบขอบพระคุณนะครับผม ขอบพระคุณนะครับผมตอนนี้ ยังบ่เห็นพระเอกครับผมเพราะว่าไฟท่านมากครับพี่น้อง พระเอกเฮาอยู่ในเต็นท์ครับผมบางคนกำลังพักผ่อนอยู่พี่น้องขับรถเดินทางไกลครับผมเดินทางไกลมากๆครับเมื่อเดินทางไกลอีกพี่น้องครับผมขอแรงใจด้วยนะครับผมฝากพี่น้องครับผม เป็นกำลังใจให้หมู่เฮานำเด้อพี่น้องเด้อลูกหลานรำเสียงหลวงพ่อสกรครับนี่พี่น้องไม่ได้เต้นศิลปินครับทางนี้ คือมือแทนอตอนนี้กำลังย้ายสายไฟนะครับผม